มีคนเคยพูดกันว่า ถ้ารวยแบบคุณทักษิณเนี่ยนะจะทำนู่นนั่นนี่นะ โดยเฉพาะเรื่องของการต่อสู้ทางการเมืองเลยนะ ก็ มีหนุ่มราชภัฏนะเขาก็เอามาแต่งเป็นเพลงนะ ถ้ารวยแบบคุณทักษิณแล้วจะทำยังไงดีนะ
รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินไอพ่น ขับเวียนวนเที่ยวยนนางฟ้า แต่วันนี้ยังไม่นี่ท่วมนา ต้องหลับตาฝันค้างกลางวัน เรียนราชภัฏเพราะเอนทรานซ์ไม่ติด ก็มีสิทธิ์สร้างเสริมเติมฝัน วาสนาท่านว่ามแข่งกัน คนเรานั้น เหมือนกัน กับละคร บุพเพนำพาให้สบตาสาวสด ที่ลานจอดรถ บิ๊กซีเดือนก่อนแม่แก้มขาวสาวศิลปากร แอบรักบังอ่อนตอนยิ้มแก้มป่อง รวยเหมือนทักษิณจะชื่อเครื่องบินออปเตอร์ ขับพาเธอเที่ยวสองต่อสองหนุ่มราชภัฏอัตคัดเงินทอง ได้แค่มองลอดรั้ว มหาลัย
โอ้เสียงค่อนข้างสูงเลยฮะ
บุพเพนำพาให้สบตาสาวสด ที่ลานจอดรถ บิ๊กซี เดือนก่อน แม่แก้มขาวสาวศิลปากร แอบรักบังอ่อนตอนยิ้มแก้มป่อง รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินคอปเตอร์ ขับพาเธอเที่ยวสองต่อสองหนุ่มราชภัฏอัตคัดเงินทอง ได้แค่มองลอดรั้ว มหา ลัย
โจะดีแต่ว่า จับจังหวะไม่ค่อยทันนะเพลง ร้องไม่ง่ายเลยนะก็ เป็นกำลังใจให้นะครับคนที่อาจจะน้อยใจในโชคชะตาตัวเองนะ คนเราไม่ว่าจะเริ่มจากไหนนะครับความสำเร็จนะ มันเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ความสำเร็จก็มีหลายรูปแบบ นะครับความสำเร็จอยู่ที่ความพอใจนะครับอยู่ที่ความ เข้าใจว่าสิ่งที่เราเป็นคือยังไงสำคัญที่สุดก็คือความสุขนะครับ แต่ว่า ว่าก็ว่าเถอะนะ รวยรวยเหมือนทักษิณจะซื้ออะไรเดีย ซื้อประชาธิปไตยให้คนไทยดีไหมนะ ก็ว่ากันไปนะพี่น้องก็ไปจินตนาการต่อเองก็แล้วกันนะครับ